สรุปภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐหลังตลาดปิดโดย Investopedia เผยแพร่ในวันที่ 30 กันยายน เวลา 18:53 นาทีตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2024 ตลาดหุ้นสหรัฐปิดเดือนและไตรมาสอย่างแข็งแกร่ง โดยดัชนี S&P 500 และดาวโจนส์ทำสถิติสูงสุดใหม่ ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น 0.4%ในวันจันทร์ ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ปิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 0.1%ทั้งดาวโจนส์และ S&P 500 ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ส่วน NASDAQ เพิ่มขึ้น 2 เดือนติดต่อกัน หุ้นสหรัฐฟื้นตัวจากการเทขายในช่วงต้นเดือนกันยายน เนื่องจากนักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว และธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงลดอัตราดอกเบี้ยต่อไป ดัชนี S&P 500 เพิ่มขึ้น 5.5%ในไตรมาสนี้ และเพิ่มขึ้น 21%ในปี 2024 ถือเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีที่สุดในศตวรรษนี้ ในวันจันทร์เจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่ง และเฟดไม่รีบร้อนที่จะลดอัตราดอกเบี้ย โดยอาจพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยอีก2ครั้งในปีนี้ หากข้อมูลเศรษฐกิจเป็นไปตามคาด อย่างไรก็ตามความเห็นของพาวเวลทำให้ตลาดหุ้นลดลงในช่วงบ่าย เนื่องจากนักลงทุนคาดหวังให้เฟดลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วกว่าเดิม หลังจากที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงครึ่งจุดเมื่อต้นเดือน ในบรรดาหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวในวันจันทร์ หุ้น Apple เพิ่มขึ้น 2.3%เป็นผู้นำในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ขณะที่ Nvidia Microsoft Meta Platforms และ Alphabet ก็ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยส่วน Amazon ปิดตลาดในทิศทางที่ลดลง ดัชนี S&P 500 ขึ้นสูงสุดในวันจันทร์ หุ้นที่มีราคาเพิ่มขึ้นสูง หุ้นของ Amentum Holding พุ่งขึ้น 25.6%ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในดัชนี S&P 500 หุ้นของ Amentum เปิดซื้อขายวันแรกและเข้าร่วมในดัชนีอ้างอิง หุ้นนี้เข้าสู่ตลาดหลังจากแยกตัวออกจากบริษัท Jacobs Solution ซึ่งเป็นบริษัทด้านวิศวกรรมและก่อสร้าง Amentum มุ่งเน้นการให้บริการภาครัฐหลังจากที่กลายเป็นบริษัทมหาชนแยกออกมา นอกจากนี้หุ้น Solventum ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ด้านการดูแลสุขภาพที่แยกตัวออกจาก 3M ในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น 3.2%หลังมีรายงานว่าบริษัทกำลังพิจารณาย้ายสำนักงานใหญ่ไปยังที่ตั้งเดิมของ Blue Cross Blue Shield ในรัฐมินนิโซตาแม้ว่าคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าบริษัทอาจย้ายออกจากรัฐนี้ หุ้นของ Generac ผู้ให้บริการเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำหรับใช้ในบ้าน และโซลูชันพลังงานสำรองเพิ่มขึ้น 2.6%เนื่องจากกำไรที่เกิดขึ้นจากความต้องการเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หลังจากพายุเฮอริเคนเฮเลนสร้างความเสียหายในหลายรัฐ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เมื่อพายุเฮอริเคนเบริลต้นปีนี้ที่มีส่วนทำให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้น หุ้นของ CVS Health เพิ่มขึ้น 2.4%หลังจาก The Wall Street Journal รายงานว่ากองทุน Glenview Capital วางแผนจะพบกับผู้บริหารของ CVS เพื่อเสนอแนวทางการปรับปรุงการดำเนินงาน หุ้นที่มีราคาลดลง หุ้นของ Dollar Tree ร่วงลง 3.8% ซึ่งเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่ที่สุดในดัชนี S&P 500 เนื่องจากแผนการหยุดงานประท้วงของคนงานท่าเรือ ชายฝั่งตะวันออกส่งผลกระทบต่อบริษัทที่พึ่งพาท่าเรือในการรับสินค้าสำคัญ หุ้นของอันตาบิวตี้ร่วงลง 3.7%แม้ว่าจะเคยพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากที่ Berkshire Hathaway เปิดเผยการถือหุ้นในบริษัท แต่นักวิเคราะห์ชี้ว่าอันตาบิวตี้เผชิญกับการแข่งขันที่สูง และความต้องการที่ลดลงหลังการระบาดใหญ่ ในขณะที่หุ้นของผู้ผลิตรถยนต์ตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน หุ้นของ Stellantis ลดลง 12.5%หลังจากบริษัทปรับลดการคาดการณ์กำไรปี 2024 เนื่องจากอุปสงค์ที่อ่อนแอ และการแข่งขันในตลาดจีน หุ้นของ General Motors ก็ลดลง 3.5%เช่นกัน ดัชนี S&P 500 กำลังเริ่มต้นปีได้ดีที่สุดในศตวรรษนี้ หุ้นขยับตัวขึ้นอย่างเหนือความคาดหมายในเดือนกันยายน โดยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แม้ว่าเดือนนี้จะมีชื่อเสียงว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับตลาดหุ้นก็ตาม ดัชนี S&P 500 เพิ่มขึ้น 5.5%ในไตรมาสที่ 3 ส่งผลให้ดัชนีเติบโตเกือบ 21%ในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี ซึ่งถือเป็นผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดตั้งแต่ต้นปีในศตวรรษที่ 21 อย่างไรก็ตามช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาถือว่าวุ่นวายอย่างมาก โดยในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมหุ้นมีทั้งวันที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดในรอบหลายปี เนื่องจากนักลงทุนเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย หุ้นได้รับการสนับสนุนจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน โดยการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ร่วมไปกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางทั่วโลก เฟดได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 50 จุดพื้นฐาน ซึ่งเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 4 ปี มาตรการนี้ถือเป็นความพยายามในการสนับสนุนตลาดแรงงาน แม้ว่าข้อมูลจะบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานกำลังชะลอตัวลง แต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต โดยทั่วไปแล้วไตรมาสที่ 4 มักเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งสำหรับหุ้น และนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับแนวโน้มนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเตือนถึงความเป็นไปได้ที่ความผันผวนอาจเพิ่มขึ้นก็ตาม ราคาทองคำล่วงหน้าลดลง 0.5%เหลือประมาณ 2,655 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และบิตคอยน์ลดลง 3%เหลือประมาณ 63,500 ดอลลาร์ สำหรับผลงานในเดือนกันยายน NASDAQ Composite เพิ่มขึ้นมากที่สุดในกลุ่มดัชนีหลัก โดยเพิ่มขึ้น 2.7%ส่วนในไตรมาสที่ 3 ดัชนีดาวโจนส์มีผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดโดยเพิ่มขึ้น 8.2%กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ